สวัสดีค่ะ เราจะมาสาธิตการติดตั้งโปรแกรม VM Ware Workstation สิบสอง Pro นะคะ ซึ่งเราได้ทำการโหลดไฟล์โปรแกรมที่จะติดตั้งมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเว็บที่ใช้ในการดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างนะคะ เริ่มการติดตั้งโดยการดับเบิลคลิกที่ไฟล์โปรแกรม VM Ware นะคะ จากนั้นก็รอนะคะ คลิกที่ปุ่ม Next นะคะ เพื่อกระทำการติดตั้ง ตรงนี้จะเป็นข้อตกลงของโปรแกรมนะคะ ให้ติ๊กยอมรับข้อตกลง จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม Next ตรงนี้โปรแกรมจะให้เราเลือกว่าจะติดตั้งไว้ที่ใดนะคะ ซึ่งเราจะไม่ทำการเปลี่ยนแปลงใดๆ ให้คลิกที่ปุ่ม Next เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นการติดตั้งประสบการณ์ของผู้ใช้นะคะ ซึ่งเราจะไม่ปรับปรุง VM Ware เลยนะคะ จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม Next นะคะ ตรงนี้จะเป็นการกำหนดทางลัดในการเข้าโปรแกรมนะคะ ว่าจะโชว์ในหน้าเดสก์ท็อป และให้มีใน Start Menu Program Folder นะคะ จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม Next ไปเลยนะคะ ตรงนี้ให้คลิกที่ Install นะคะ เพื่อติดตั้งโปรแกรม VM Ware ตรงนี้ก็รอเพื่อให้โปรแกรมทำการติดตั้งให้เสร็จนะคะ ตอนนี้ก็ติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วนะคะ ให้คลิกที่ปุ่ม Finish ต่อไปก็ลองเปิดดู VM Ware นะคะ ดับเบิลคลิกที่ไอคอนตรงหน้าเดสก์ท็อป ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างของ VM Ware Workstation สิบสอง Pro นะคะ สำหรับการติดตั้ง VM Ware ก็เสร็จสิ้นลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เราจะมาสาธิตการติดตั้ง Windows เซเว่น ใน VM Ware Workstation สิบสอง ซึ่งเราได้ทำการโหลดไฟล์ โอ เอส ที่มีนามสกุลเป็น .iso ไว้แล้วนะคะ อันดับแรกให้คลิกที่เมนู Create a new Virtual Machine ตรงนี้จะเป็นการเลือกกำหนดค่าว่าจะเป็น Typical หรือว่า Custom นะคะ ถ้าเลือกเป็น Typical โปรแกรม VM Ware จะจัดสรรค่าทุกอย่างสำหรับ โอ เอส ที่เราติดตั้งให้อย่างเหมาะสม แต่ถ้าเลือกเป็น Custom นะคะ เราจะสามารถกำหนดค่าฮาร์ดแวร์ต่างๆ ที่เราติดตั้ง โอ เอส ลงไป ก็คือการตั้งค่าต่างๆ เราจะเป็นคนกำหนดเอง แต่ในที่นี้ให้เลือกเป็น Typical นะคะ จากนั้นให้คลิกปุ่ม Next ค่ะ ตรงนี้โปรแกรมจะให้เราเลือกว่าจะติดตั้งจากไหน จากดิสก์ จากไฟล์ที่มีนามสกุลเป็น .iso หรือจะติดตั้งระบบภายหลัง ในที่นี้เราจะติดตั้งจากไฟล์ที่มีนามสกุลเป็น .iso นะคะ โดยการ browse แล้วเลือกไฟล์ Windows เซเว่น คลิก Open นะคะ จากนั้นให้คลิกที่ปุ่ม Next ตรงนี้เป็นช่องใส่ Product Key ซึ่งเราไม่มีก็ไม่ใส่นะคะ จากนั้นทำการเลือกเวอร์ชันของ Windows ที่จะติดตั้ง ในที่นี้จะเลือกเป็น Windows เซเว่น Professional นะคะ ต่อมาก็ตั้งชื่อ Username ตามที่เราต้องการ ส่วน Password จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกปุ่ม Next อันนี้โปรแกรมจะเตือนว่าเราไม่ใส่ Product Key เฉยๆนะคะ ก็คลิกที่ปุ่ม Yes ไปเลย อันนี้จะเป็นการตั้งชื่อ Virtual Machine นะคะ และกำหนดที่เก็บไฟล์ของเราเป็น Drive D จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม Next ตรงนี้โปรแกรมจะให้ระบุความจุของ Disk นะคะ ก็ไม่ต้องทำอะไรคลิกที่ปุ่ม Next ไปเลย ตรงนี้มันบอกว่า Virtual Machine ถูกสร้างขึ้น โดยการตั้งค่าต่อไปนี้ ซึ่งเราจะไม่ทำการเปลี่ยนแปลงใดๆ ก็ให้คลิกที่ปุ่ม Finish เลย จากนั้นโปรแกรมจะทำการติดตั้ง โอ เอส ให้เราอัตโนมัติ เราก็ทำการรอจนกว่ามันจะติดตั้งเสร็จ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Windows เซเว่น นะคะ สำหรับการติดตั้ง Windows เซเว่น ก็เสร็จสิ้นลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ เราจะมาสาธิตการติดตั้ง Windows Server สองพันสิบสอง ใน VMware Workstation สิบสอง ซึ่งเราได้ทำการโหลดไฟล์เซิร์ฟเวอร์ที่มีนามสกุลเป็น .iso ไว้แล้วนะคะ
Chocolate fudge and red balloons,
อันดับแรกให้คลิกที่เมนู Create a new Virtual Machine
argyle socks and blue suede shoes, a stroll in Central
ตรงนี้เรา จะเลือกเป็น Typical นะคะ จากนั้นให้คลิกที่ปุ่ม Next ตรงนี้โปรแกรมจะให้เราเลือก ว่าจะติดตั้งจากไหนนะคะ
Park with you,
เราจะเลือกติดตั้งจากไฟล์ที่มีนามสกุลเป็น
bare feet on sands in Malibu,
.iso นะคะ โดย การ browse แล้วเลือกไฟล์
drinks at two in the afternoon.
Windows Server สองพันสิบสอง
I'm in just that kind of a mood.
จากนั้นคลิก Open นะคะ แล้วคลิกที่ปุ่ม Next นะคะ
Holding hands, love's pantomime,
ตรงนี้จะเป็นการตั้งชื่อ Virtual Machine และกำหนดที่เก็บไฟล์เป็น
shooting glances time to time,
Drive D นะคะ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Next ตรงนี้โปรแกรมจะให้ระบุความจุของดิสก์นะคะ
champagne bubbles, Cupid's brew to usher in
เราก็ไม่ต้อง ทำอะไรให้คลิกที่ปุ่ม
the rising moon.
Next ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่า
Oh, my heart whistles a happy tune.
Virtual Machine นะคะ ซึ่งเราจะไม่ทำการเปลี่ยนแปลงใด ๆ
I'm in just that
ให้คลิกที่ปุ่ม Finish เลย
kind of a mood.
ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าภาษานะคะ ให้เลือกเป็น English แล้วก็เวลาให้เลือกเป็น Thailand จากนั้นก็ install
Dancing till the
ตรงนี้จะเป็นการเลือกระบบปฏิบัติการนะคะ
crack of dawn,
Server with a
making love on the front lawn.
G U I Next
Venus beams a loving nod. In fields of gold shall we both trod around the world, just me and you.
ตรงนี้จะเลือกประเภทของการ install นะคะ
I'm in just that a kind of a mood. Holding hands, love's pantomime, shooting glances, time to time. Champagne bubbles,
ตรงนี้จะเป็นการกำหนด password ให้กับ
Cupid's brew to usher in
แอดมิน
the rising moon.
ของเซิร์ฟเวอร์นะคะ
Oh, my heart whistles a happy tune. I'm in just that
ใส่ password ของแอดมิน
kind of a mood.
ตอนนี้เราก็ทำการติดตั้ง Windows Server เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเข้ามาจัดการเซิร์ฟเวอร์นะคะ ตรงนี้จะเป็นการกำหนดค่าให้เซิร์ฟเวอร์นะคะ เราก็จะไปเพิ่มบทบาทและคุณลักษณะให้กับเซิร์ฟเวอร์
Holding hands, love's pantomime,
ตรงนี้ให้คลิกที่ปุ่ม next เลยนะคะ ตรงนี้ก็ next ไป
shooting glances time to time.
ตรงนี้ก็ next นะคะ ตรงนี้เราจะทำการเลือกคุณสมบัติเพิ่มเติมให้กับเซิร์ฟเวอร์นะคะ
Champagne bubbles, Cupid's brew to usher in the rising moon. Oh, my heart whistles a
Web Server ไอ ไอเอส
happy tune. I'm in just that kind of a mood.
คลิกปุ่ม Add เลยค่ะ
Embracing by the fireside, I look into those big blue eyes, and that big question comes to mind.
จากนั้นก็ Next เลือกเอฟ ที พี Server นะคะ จากนั้นก็ Next ไป ตรงนี้ก็ Install เลยนะคะ
Wedding bells will say I do
จากนั้นก็รอการติดตั้ง เมื่อทำการติดตั้งเสร็จ
forever.
แล้วก็คลิกปุ่ม
Now it's just we two.
โค้ดเลยนะคะ
I'll have my cake
คลิกที่ Tool นะคะ จากนั้นเลือก Internet Information
and eat it too. I'm in just that kind of a mood.
Service คลิกที่ Win นะคะ จากนั้นเลือก
I'm in just that kind of
แล้วก็คลิกขวาที่ Default Website นะคะ
I'm in just that
เลือกเป็น Explorer
of a mood.
ก็จะมีไฟล์สองไฟล์ปรากฏขึ้นมานะคะ
I'm in just that
เลือกเป็นเลือกไฟล์ เอช ที เอ็มแอล
of a mood.
document นะคะ คลิกขวา จากนั้นก็ Open with Notepad นะคะ เพื่อทำการเข้าไปแก้ไขโค้ด ให้เป็นชื่อของเราโชว์ในเว็บไซต์ของเซิร์ฟเวอร์นี้นะคะ แก้ไขโค้ดตามนี้เลยนะคะ
Chocolate fudge and red balloons, argyle socks and a blue suede shoe, a stroll in Central Park with you,
ตอนนี้เราก็แก้ไข โค้ดเสร็จแล้วนะ คะ จากนั้นก็เซฟ ไฟล์แล้วก็เซฟเลยนะคะ หรือ ว่าจะเป็น Control S
bare feet on sands in Malibu,
จากนั้นก็ปิดไฟล์ไปเลยนะคะ ดับเบิลคลิกที่ไฟล์นะคะ
drinks at two in the afternoon.
เห็นได้ว่าชื่อนามสกุล
I'm in just that kind of a mood.
และ รหัสนักศึกษาจะโชว์ในเว็บนะคะ จากนั้นเดี๋ยวจะลองเข้าข้าง
Holding hands, love's pantomime,
นอกดูนะคะ เข้าจาก Windows เซเว่น
shooting glances time to time.
ดู ไอ พี address ของเครื่องก่อนนะคะ
Champagne bubbles, Cupid's brew,
หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองศูนย์หกจุด
to usher in the rising moon.
หนึ่งสองเก้า
Oh, my heart whistles a happy tune.
เราจะใช้ ไอ พี address ตัวนี้เป็นการ
I'm in just that
เข้า เว็บ เซิร์ฟเวอร์นะคะ
kind of a mood.
เราสามารถใช้ ไอ พี address ของเซิร์ฟเวอร์เข้าในเว็บเซิร์ฟเวอร์ได้นะคะ แล้วก็
Dancing till the
โชว์
crack of dawn,
ชื่อนามสกุลแล้วก็รหัสนักศึกษา
making love on the front lawn.
สำหรับการใช้งาน Windows Server สองพันสิบสอง ก็เสร็จ
Venus beams a
สิ้นลงเพียงเท่านี้นะคะ
loving nod.
สวัสดีค่ะ เราจะมาสาธิตการติดตั้ง ไอ พี คอป ใน VMware Workstation สิบสอง ซึ่งเราได้ทำการโหลดไฟล์ ไอ พี คอป ที่มีนามสกุลเป็น .iso ไว้แล้วนะคะ ตรงนี้เราจะเลือกเป็น Custom นะคะ จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม Next ไปเลย ตรงนี้โปรแกรมจะเลือกคุณสมบัติของฮาร์ดแวร์ที่สามารถเข้ากันได้ ซึ่งเราจะไม่ทำการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ ก็คลิกที่ปุ่ม Next ไปเลย ตรงนี้โปรแกรมจะให้เราเลือกว่าจะติดตั้งจากไหนนะคะ จากดิสก์ จากไฟล์ที่มีนามสกุลเป็น .iso หรือว่าจะติดตั้งระบบภายหลังนะคะ ในที่นี้เราจะเลือกติดตั้งจากไฟล์ที่มีนามสกุลเป็น .iso นะคะ โดยการ browse แล้วเลือกไฟล์ ไอ พี คอป จากนั้นก็คลิกปุ่ม Open นะคะ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Next ไปเลย ตรงนี้โปรแกรมจะให้เราเลือกว่าเป็นระบบปฏิบัติการของอะไรนะคะ เลือกเป็น Linux นะคะ แล้วก็เลือกเวอร์ชันนะคะ เป็น Other Linux สองจุดหก เอ็กซ์ Kernel นะคะ หกสิบสี่ บิต จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม Next ไปเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นการตั้งชื่อ ไอ พี คอป นะคะ แล้วก็จะเก็บไว้ที่ ไดรฟ์ D นะคะ จากนั้นก็ next ไปเลย ตรงนี้จะเป็นการกำหนดค่าการประมวลผลนะคะ ซึ่งเราจะไม่ทำการเปลี่ยนแปลงใดๆ ให้คลิกที่ปุ่ม next ไปเลย ตรงนี้โปรแกรมจะให้เรากำหนดหน่วยความจำให้กับ Virtual Machine นะคะ ซึ่งเราจะไม่ทำการกำหนดใดๆนะคะ ให้คลิกที่ปุ่ม next ไปเลย ตรงนี้จะเป็นการเลือกประเภทการเชื่อมต่อเครือข่ายนะคะ ซึ่งเราจะไม่เชื่อมต่อเครือข่ายนะคะ จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม next ไปเลย ตรงนี้จะเป็นการเลือกประเภทการควบคุมนะคะ เลือกเป็น แอล เอส ไอ Logic นะคะ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม next ไปเลย ตรงนี้จะเป็นเลือกประเภท disk นะคะ เป็น ไอ ดี อี นะคะ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม next ไปเลย ตรงนี้จะเป็นการเลือกสร้างดิสเสมือนนะคะ คลิกที่ปุ่ม next ไปเลย ตรงนี้โปรแกรมจะให้ระบุความจุของดิสนะคะ ก็ไม่ต้องทำอะไร คลิกที่ปุ่ม next ไปเลย ตรงนี้จะเป็นการระบุไฟล์ดิสซึ่งเราจะไม่ทำการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ ตรงนี้โปรแกรมจะให้เราสร้าง Virtual Machine นะคะ โดยการตั้งค่าต่อไปนี้ให้คลิกที่ปุ่ม Customize Hardware นะคะ เพื่อเพิ่มขาเน็ตด้วยการคลิกปุ่ม Add นะคะ แล้วเลือก Network Adapter นะคะ จากนั้นคลิกปุ่ม Next ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเป็น Bridge แล้วก็ Finish เลยนะคะ แล้วก็เพิ่มมาอีกขาหนึ่งนะคะ เป็นขา เน็ต นะคะ จากนั้นก็กำหนดขา Bridge ให้เป็น ไอ พี คอป นะคะ จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม Close แล้วก็ Finish เลยนะคะ ตรงนี้เราจะเริ่มติดตั้ง ไอ พี คอป แล้วนะคะ ให้กด Enter เพื่อดำเนินการต่อไป ตรงนี้จะเป็นการเลือกภาษานะคะ ให้เลือกเป็น English เลยนะคะ โปรแกรมจะแสดงหน้าต่างต้อนรับนะคะ ให้เรากดโอเคไปเลย ไอ พี คอป จะถามว่าติดตั้งแบบไหนนะคะ ในที่นี้ให้เลือกเป็น ซี ดี รอม แล้วก็กดโอเคไปเลยนะคะ ไอ พี คอป จะถามหาแผ่นนะคะ ให้เรากดโอเคไปเลย ไอ พี คอป จะให้เรา Restore ใน Floppy Disk นะคะ แต่เราไม่ได้ทำไว้กด Skip ไปก่อนนะคะ จากนั้นก็กดโอเคไปเลย ไอ พี คอป ทำการหาการ์ดในส่วน Green นะคะ เราจะให้ ไอ พี คอป หาอัตโนมัติกดที่ Browse ไปเลย เมื่อ ไอ พี คอป หาเจอแล้วกดปุ่มโอเคเลยนะคะ เราจะทำการกำหนด ไอ พี ให้กับการ์ดในส่วน Green นะคะ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็กดโอเค เมื่อกำหนดเสร็จโปรแกรมจะแจ้งเตือนนะคะ เวลาเข้าใช้งานเราจะใช้ได้สองพอร์ต คือพอร์ต แปดหนึ่ง และ สี่สี่ห้า นะคะ จากนั้นก็กดปุ่มโอเคไปเลยนะคะ เลือกภาษาให้คีย์บอร์ดของ ไอ พี คอป นะคะ เป็น ยู เอส แล้วก็กดโอเคไปเลยนะคะ เลือก Time Zone ของเราในที่นี้ก็จะเลือกเป็น Asia Bangkok นะคะ กำหนด Hostname ให้กับ ไอ พี คอป แล้วก็กดปุ่มโอเคเลยนะคะ กำหนด Domain Name ให้กับ ไอ พี คอป กดโอเคเลยค่ะ ไอ พี คอป จะถามให้เราเปิด ไอ เอส ดี เอ็น หรือไม่ ในที่นี้เราจะไม่เปิด เราจะทำการ Disable ไอ เอส ดี เอ็น ไปก่อน เลือกที่ Network Configuration Type เพื่อจะทำการเลือกเกี่ยวกับ Network ในที่นี้เราจะเลือกเป็น Green บวก Red จากนั้นกดโอเค จากนั้นเราจะทำการกำหนด Driver ให้กับการ์ดแต่ละขา กดโอเคไปเลยนะคะ เมื่อหา Driver เจอ เราก็จะทำการกำหนดให้กับการ์ดที่ยังไม่มีคือ Red กดปุ่มโอเคเพื่อทำการกำหนด Driver ให้กับ Red ค่ะ กดโอเคเลยค่ะ ไอ พี คอป จะแจ้งเตือนขึ้นมาว่าการ์ดทั้งหมดได้ทำการติดตั้งสำเร็จแล้ว กดโอเค เราจะมาตั้งค่า Address ให้กับ Red นะคะ ในส่วนนี้จะกำหนด ไอ พี ให้กับ Red เราเลือกเป็น ดี เอช ซี พี จากนั้นกำหนด ดี เอช ซี พี Hostname ไอ พี คอป แล้วกดปุ่มโอเคค่ะ เมื่อตั้งค่าต่างๆเสร็จ กดที่ Done เพื่อตั้งค่าในส่วนต่อไป ในส่วนนี้เราเปิดใช้งาน ดี เอช ซี พี Start Address ไอ พี เริ่มต้นนะคะ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดสอง ไอ พี สุดท้ายนะคะ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะคะ จากนั้นก็กดโอเค ไอ พี คอป จะให้เรากำหนด Password ในส่วนของ root นะคะ สังเกตว่าตัวเลขจะไม่ขึ้นเลยนะคะ ก็กด Enter ตรงนี้จะเป็นการกำหนด Password ในส่วนของ Admin นะคะ เสร็จแล้วให้กดปุ่มโอเค ตรงนี้จะเป็นการกำหนด Password ให้ Backup นะคะ เมื่อตั้งค่าต่างๆ เสร็จสิ้นทั้งหมด โปรแกรมจะแจ้งเตือนขึ้นมาว่า จะให้เราทำการ Reboot กดปุ่มโอเคเพื่อทำการ Reboot เลยนะคะ นี่คือหน้าต่างของ ไอ พี คอป นะคะ ใส่ Username และ Password นะคะ ตอนที่เราตั้งไว้ตอนแรก Username ก็จะเป็น root นะคะ ส่วน Password ก็ตามที่เราตั้งไว้เป็นรหัสผ่าน ลองพิมพ์ Setup สำหรับการติดตั้ง ไอ พี คอป ก็เสร็จสิ้นลงเพียงเท่านี้นะคะ จากที่ทำการติดตั้ง ไอ พี คอป เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาลองเข้าใช้งาน ไอ พี คอป อันดับแรกก็ไปที่ Windows เซเว่น นะคะ จากนั้นก็เปลี่ยนขาเน็ตของ Windows เซเว่น นะคะ คลิกขวาที่ Windows เซเว่น แล้วเลือก Setting นะคะ
Tick
จากนั้นคลิก Network Adapter นะคะ
six o'clock, there's that old alarm again.
เปลี่ยน
Stand up, eyes shut, wishing I was sleeping in.
LAN เป็น ไอ พี คอป นะคะ จากนั้น คลิกปุ่มโอเคนะคะ
Don't know how I do it, but somehow I
คลิกขวาที่ Network แล้วเลือก Open Network and Sharing Center นะคะ จากนั้นคลิกที่ Change Adapter Setting นะคะ แล้วก็คลิกขวาที่ Local Area เลือกเมนู Properties นะคะ จากนั้นก็คลิกที่ Internet Protocol Version สี่ นะคะ เพื่อกำหนด ไอ พี Address นะคะ ไอ พี Address ก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดสอง นะคะ ตามที่เราตั้งไว้ใน ไอ พี คอป ส่วน Subnet Mask จะขึ้นมาให้เองอัตโนมัตินะคะ Default Gateway เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง Preference ดี เอ็น เอส Server นะคะ เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง จากนั้นก็คลิกปุ่มโอเค จากนั้นลองเข้าเว็บไซต์ของ ไอ พี คอป โดยพิมพ์ ไอ พี address นะคะ แล้วก็จะเป็น colon สี่สี่ห้า นะคะ แล้วกด Enter ตรงนี้จะเป็นหน้าเว็บของ ไอ พี คอป นะคะ เราต้องล็อกอินเข้าไปในเว็บก่อน Username ก็คือ admin นะคะ ส่วน Password ก็คือรหัสผ่านที่เราตั้งตอนที่ติดตั้ง ไอ พี คอป จากนั้นก็คลิกปุ่มโอเค เราจะไปดู Status ของ ไอ พี คอป ก่อนนะคะ Status System Status นะคะของ ไอ พี คอป จะเห็นว่ามี running นะคะ แล้วก็มี stop นะคะ เราจะเปิดให้มันรันทุกตัวเลยนะคะ ไปที่เมนู System นะคะ ข้างบน อันนี้เราจะเปิด เอส เอส ดี เอช Access นะคะ เลือกทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็กดปุ่ม Save แล้วก็มาดู Status นะคะ ตรงนี้จะ running นะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำการติดตั้งโปรแกรมเพิ่มเติมนะคะ เราต้องดาวน์โหลดโปรแกรม Putty นะคะ Win เอส ดี พี นะคะ แล้วก็จะมี URL Fiter นะคะ เดี๋ยวเว็บจะขึ้นให้ด้านล่างนะคะ ดับเบิลคลิกที่โปรแกรม Putty นะคะ จากนั้นก็ใส่ hostname นะคะ hostname ของ ไอ พี คอป หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง ส่วนพอร์ตจะเป็น สองสองสอง นะคะ จากนั้นก็คลิก Open ตรงนี้ก็จะเป็นการล็อกอินเข้าใช้โปรแกรมนะคะ เป็น root กับ password ที่ตั้งใน ไอ พี คอป ต่อไปก็เปิดโปรแกรม Win S C P นะคะ hostname ก็ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง ส่วน port number ก็เป็น สองสองสอง เหมือนกันเลยนะคะ username ก็จะเป็น root นะคะ ส่วน password ก็จะเป็นรหัสผ่านที่เราตั้งตอนติดตั้ง ไอ พี คอป จากนั้นก็ล็อกอิน ตรงนี้ก็กด skip เลยนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าของ ไอ พี คอป ส่วนตรงนี้จะเป็นหน้าของ Windows นะคะ
With a smile.
เราจะทำการเลือกไฟล์มาลงใน IPCop นะคะ เก็บไว้ที่โฟลเดอร์ tmp ของ IPCop แล้วก็ลากไฟล์สองไฟล์มาวาง cd เว้นวรรค slash ชื่อโฟลเดอร์นะคะ
Comes my way.
tmp slash
I'm gonna take the time to celebrate.
ls ก็จะเป็นการเรียกดูว่ามีไฟล์อะไรบ้าง ตรงนี้บอกว่ามีสองไฟล์นะคะ
With a smile.
แล้วเราก็จะใช้คำสั่ง tar เว้นวรรคขีด xzf นะคะ เพื่อที่จะติดตั้ง U R L คลิกแล้วก็ rename นะคะ Ctrl A Ctrl C แล้วก็คลิกขวานะคะ คลิกขวาเพื่อวางนะคะ
Tick tock, six o'clock, there's that old alarm again.
จากนั้นก็ กด Enter แล้วก็ใช้คำสั่ง ls นะคะเพื่อดู
Stand up, eyes shut, wishing I was sleeping in.
ว่ามันติดตั้งหรือยัง
Don't know how I do it, but somehow I do it every day. Just the same. Get dressed, still a mess, shuffle through the same routine.
ตรงนี้ก็คลิก ขวานะคะ แล้วก็ติดตั้ง
White tee, blue jeans, looking at me beckoning.
ใช้คำสั่ง คลิกขวาแล้วก็
Get myself together, come whatever, just like yesterday and every other day.
slash install นะคะ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ls ดูว่า
As I rush
สถานะเป็นยังไง
by, the mirror catches my eye, and just guess who's smiling back at me. So today, no matter what comes my way, I'll turn it into something I can celebrate. I'm gonna give the world a shake with a smile. And now, there's nothing that can knock me down. I'm gonna take whatever comes around. Take every frown and turn it upside down with a smile.
ต่อไปก็ ทำการ reboot นะ
Bus stop, clothes pop, everybody's getting in.
คะ
Left, right, squeeze tight.
ตอนนี้ IPCop ของ เราก็ทำการ
Here's a nine to five again.
reboot อยู่นะคะ
Just another day, but today I'm gonna
ต่อไป ก็ทำการล็อกอินเข้า
make a change.
IPCop นะคะ ใช้ root แล้วก็เป็นรหัสผ่าน
Break the chain.
ที่เราตั้งไว้นะคะ
Made my mind up, this is something special.
เราจะเข้าไปที่เว็บ IPCop นะคะ
Take the ordinary, gonna make it monumental.
ใช้ ไอ พี address ของ IPCop แล้วก็ colon สี่สี่ห้านะคะกด
Life is what you make it, making lemons into lemonade.
Enter
Ain't it great? As I rush
ตรงนี้จะให้ล็อกอินเข้าเป็นแอดมินก่อนนะคะ
by, the window catches my eye, and just guess
ล็อกอินโดยใช้แอดมิน
who's smiling
password นะคะ
back at
ตรงนี้จะเป็น status นะคะ เราจะเปิดให้มัน running ทั้งหมด
So today, no matter what comes my way, I'll turn it into something I can
ติ๊กแล้วก็ save นะคะ
celebrate. I'm gonna give the whole world a shake
ตอนนี้เหลือสี่ตัวแล้วนะคะ stop
with a smile. And now, There's nothing that can knock me down. I'm gonna take whatever comes around. Take every frown and turn it upside down. With a smile today, no matter what comes my way, gonna take the time to celebrate. I'm gonna give the
ตอนนี้เหลืออยู่ที่เดียวแล้วนะคะ
with a smile.
เราจะมาเปิดให้มัน running อยู่ในนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นการบล็อกเว็บไปเลย แล้วเราก็จะบล็อกเว็บพร้อมกันไปเลย
Around. Take every frown and turn it upside down with a smile today. No matter what comes my way, turn it into something I can celebrate.
แล้วก็เซฟ นะคะ ต่อไปเราก็จะลองเข้าเว็บที่ เราบล็อกดูนะ คะ
Gonna give the world a shake with a smile.
ก็ enter เลยนะคะ อันนี้คือการบล็อกเว็บนะคะ เราจะไม่สามารถเข้าเว็บ google dot com ได้นะคะ
You're my firefly.